ไปไหนฮะ
ไปน้ำตกครับผม
ครับ
เดี๋ยวพาไปน้ำตก เจ็ดเรือยอชต์ครับ
โอ้โห พี่ขอกลับได้ไหมอ่ะ
โอ้ยมันมีต้อง7 ลำนะเรือยอชต์เนี่ย
จะไปด้วย วิธีไหนฮะ
เดินครับเดินครับ
โอ้
เดินไปเอามอเตอร์ไซค์ครับผม
โอเคครับเดินไปเอาด้วยแบงค์ขัดสนขนาดนั้นเดินไปเอามอไซค์เลยเหรอฮะโอ้โหดูครับ เดี๋ยวผมรออยู่ตรงนี้นะฮะ โอ้โห หล่อสดๆอ่ะ
กินเบียร์ให้หมดก่อนไหม
ก็ไปกินที่นู่นเลยไง
ขี่ลำบากอ่ะ
สวัสดีปีใหม่ถาปัดผลึกเดี๋ยวฝากพี่ไว้ก็ได้ ตัวนี้น่าจะเป็น ตัวที่ อิงออกมาแล้ว ไม่ใช่นะฮะเพราะว่ามันมีตัวใหม่อยู่ข้างล่าง
ไม่รู้สึกของปีที่แล้วของ2 ปีที่แล้วมั้ง
2 ปีที่แล้วนะฮะ
หรือปีที่แล้วไม่แน่ใจ
อ๋อไม่ใช่ปีนี้
ไม่ใช่ปีนี้ครับ
อ๋ออะไรฮะแล้วปีหน้าเราจะมาอีกไหมฮะ
ถ้ามีโอกาสก็
แวะเวียนกันมาครับ
แวะเวียนกันมาครับผม
อยู่ที่ว่าป้าเขาจะให้มาหรือเปล่านะครับ
ครับผมแต่ดูจากสภาพที่เรา ยัดหากันเมื่อคืนแล้ว เขาก็
คงด่าตามหลังนะฮะ
บริการ เป็นไงครับ ครับผม
ปึกแผ่นเป็นกันสารบริการเป็นกันเองครับ
ครับผมรับหลังเขาก็ด่าให้
ครับผม เอามอเตอร์ไซค์ออกมา เล่นอยู่ได้ อุ้ยมีมะละกอด้วยฮะ โอ้โห มะละกอเยอะมาก นี่ลูกเบ้งๆเลยอะ สวดๆ ไป อุ้ย สตาร์ทรถดิ เริ่มปวดจี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวลุง
จะหมดแล้ว
ก็ใส่เอาไว้ไปกินที่น้ำตกไง นั่น กินอยู่ได้ ไม่ห่วงงานห่วงการเลย ทิ้งไว้บ้านเขาอีก ขี่มอไซค์นะฮะ ดูทะเบียนไว้ก่อนนะฮะ ทะเบียนอุ๊ย งทต นครราชสีมา187นะฮะ เราจะซิ่งคันนี้กันไปนะครับ บาปอ้าว แล้วพี่จะไปยังไงครับแบงค์นั่งคนเดียว
พี่เดินไปครับ
ครับ มันเดี๋ยววะเนี่ย
ได้อยู่
เอาพี่กลับมาด้วยนะ
เมาแล้ว
เฮ้ย
ไปได้อยู่แล้วล่ะ
ร้านที่เรากินเมื่อคืนอยู่ไหนวะ
เลี้ยวซ้าย แล้วเลี้ยวขวาตกเขาแม่งเลย
ไปครับ ไป ขวาดิขวาดิขวาดิ
ขวาที่ไหนแล้ว ลงทางชันครับใช้เกียร์ต่ำครับ
ครับผมใช้เกียร์ต่ำครับโอ้โห น้องแบงค์นะครับ ปกติเขา test ดูปกตินะฮะ ครับผมวันนี้แบงค์มา test อะไรฮะ
หน้าเวฟ
Honda Wave ครับ
เป็นชีพ
ครับผมเป็นหัวฉีด ปิดเลยนะฮะ
ไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใหญ่
เฮ้ยหนาวเนี่ย
สวด ต่อนี้ต่อเลย ไปก่อนนะ
อ๋อทางนี้เหรอ
ใช่แล้ว
เอาดีนะแบงค์ นั่นแบงค์
ใช้เกียร์ต่ำใช้เกียร์
แบงค์พี่ยังไม่หาเมียให้แม่เลยนะ
ถนนมันยวบนะห้ามใช้เบรกหน้า
แบงค์
ห้ามใช้เบรกหน้าเบรกหน้าไม่ได้เบรกหน้าแป๊บเลย
เอาดี
แหม ฉันก็เก่าในวงการนี้เหมือนกันนะ
สวดเฮ้ย
ใจได้
เฮ้ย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 
ค่อยๆค่อย
ไปเลย เริ่มจะเห็น แอ่งน้ำแล้วฮะ ครับอ้าว นั่น พอมาถึงนี้ไม่เห็นอะไรใช่ไหม ฝั่งนู้นเข้าได้
เยอะมาก
ไก่ไหมเนี่ย ไก่ก็
เอาศาลา
มีศาลาแล้วอ่ะ ถึงแล้วอ่ะ มีศาลาเจอศาลาแล้วฮะ แต่ยังไม่ใช่
เราต้อง
จอด รถตรงศาลาเขาบอกจอดรถตรงศาลา
อ๋อไม่มีคนให้ลงไม่ได้ มีทางลงเราก็ต้องลงดิครับ
อ้าว แบงค์ ไม่ได้โดนจับนะ นั่น โอ้โห นั่นเราเจอน้ำแล้วอะ ข้างหน้าครับข้างหน้าครับ เราจะเห็นเหมือนเป็นฝายนะฮะโอเค ผมว่าเราน่าหยุดกันตรงนี้กันดีกว่านะฮะคุณแบงค์ครับคุณแบงค์ครับ แบงค์ ไอ้แบงค์ สวดสวด โอ้โห ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับจากฝีมือการขับของน้องแบงค์ครับโอ้ Honda Wave กับดูกติเขาทำได้ครับตอนนี้ขึ้นเนิน โอ้โหสองข้างทางนี่อุ้ย สอง ทางชันน่ากลัวมากนะฮะมอไซค์อุ้ยเห็นแล้วฮะกระรอกฮะ กระรอกนะฮะไม่ใช่กระต่าย
ครับผม
ปีนี้ปีใหม่ปีกระต่ายนะฮะ
ครับ
โอ้โหเป็นทางชันระยะยาวนะฮะถ้าเกิดขี่ ATV น่าจะมันนะฮะ ไปเลย เป็นพลังซุปเปอร์ไซยา อ้าวเหนื่อยใช่ไหมอุ้ย ยาวเหรอแม่ เหนื่อยไหม
ผิดทางเปล่าวะ
นั่นเลยดิทำไมมันทางขึ้นอ่ะ
ผิดทางไหม ฉันไม่รู้
เขาก็ไม่รู้ นี่มันเป็นทางขึ้นเหรอ อันนี้คือเราจะกลับลงไปนะฮะ
ครับผม
ตอนที่เราขึ้นมานี้มันไม่ได้ผิดทางหรอกขึ้นไปก็เจอน้ำตกเหมือนกันฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลงไปน้ำตกที่มันไม่ต้องเหนื่อย
ครับผม
นะครับ
ไม่ต้องเกรงนะฮะ
ครับผม โอ้เยี่ยวเหนียวเลยฮะ โอ้แม่เอ้ย วิวสองข้างทางสวยมากฮะโอ้โหหล่อสุดอะ
เราจะเลือกลายที่เราขี่นะครับ ไว้ใจได้ฮะ
ครับ โอ้ย ไม่หนุกแล้วว่า ไอ้บัน เอาครับ ลงแอ่งเดิมนะครับจำได้ไหมครับ
ช้าๆนะครับเร็วไม่ได้ครับเดี๋ยวลื่นครับ
จอดตรงนี้ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนดีกว่าไหม
นี่เหรอ
เออ นั่น
อ๋อควันออกปากเลย
ฮะ
ควันออกปาก
อะไรนะ เฮ้ยอะไร
ควันออกปาก
ควันออกปาก
รถใจรถพัง
ดับเครื่องกันดิ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ยศ อะไรนะ
เฮ้ย แบงค์ ครับเดี๋ยวเรามา หยุด
แล้วจะขึ้นยังไงอ่ะ
นั่นน่ะดิ เดี๋ยวเรามาหยุดถ่ายภาพนิ่งกันนิดหนึ่งนะฮะ ขอเป็นภาพนิ่งแป๊บหนึ่ง โอเคปะ แบงค์อยู่นั่นแหละ
เอาพี่ออสเข้ากล้องด้วยดิ
ฮะ
เข้ากล้องด้วยเข้ากล้องด้วย
โหแล้วกูจะวิ่งไปยังไง
ไม่ใช่เข้าในนั้นน่ะ เฮ้ย ชัดๆ ของผมชัดๆ